ว้าวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แม่สีเทา แม่สีเทาออกลูกแล้ว ลูกออกจากไข่แล้ว อย่าเพิ่งพาลูกออกมาเด้อฝนตก อันนี้เป็นหลังบ้านค่ะทุกคนรกร้างหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแล บ้านแม่แอลงี้แหละทุกคน <coughs> แบบเรียวๆกันไปเลย อ๋อแม่สีเทาลูกออกมาแล้วเหรอแม่สีเทา อ๋อ ทำไมไข่ลูกนี้ฟองนี้ไม่ทำอะไรอะเนี่ยทำไมเอามาวางไว้ตรงนี้ อ๋อมันไม่มีตัวเหรอ ได้ลูก อ๋อมีกำลังใจมาหาแม่ด้วยมีกำลังใจ โอ้มาหาแม่เหรอลูกอ๋อมาเป็นเพื่อนแม่เหรอ อ๋อโซโลโซโลมาเป็นเพื่อนแม่อ๋อโซโลโซโล แม่มาดูเป็ดลูก แม่มาดูเป็ด แม่มาดูเป็ด ไปดูเป็ดต่อ โอ้มีสีเทากี่ตัวแม่เป็ดสีเทา เดี๋ยวแม่เอาหยากไย่ออกก่อนโอ้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเป็ดตกใจ เดี๋ยววันหลังค่อยมาทำความสะอาดเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาทำความสะอาดเนาะ แม่เป็ด ทำไมไข่ฟองนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ล่ะ ไหนขอดูลูกหน่อยสิ ยุกยิกยุกยิกอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ อะไรเนี่ยอะไร อะไร ไอ้ยะ อย่าไปใกล้เป็ดอย่าไปใกล้เป็ดเป็ดไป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 แม่มาดูเป็ดโต ขอเรียก โอ้ยอยากมีส่วนเกี่ยวข้องเนาะเจ้ากระเดย ไปลูกไปแม่จะดูลูกเป็ดมีกี่ตัวอู้มีแต่สีเทาเหรอ อะ ผลิตได้แต่สีเทาเหรอ อ๋อไม่ใช่ขาวดำก็มี อ๋อขาวดำโอ้ขาวดำโอเค ขาวดำเป็นส่วนมากใช่ไหมโอเค อ๋อพาลูกอยู่ในนั้นก่อนนะอย่าเพิ่งออกมานะฝนตก ฝนตกเดี๋ยวไม่สบายนะ เอออ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนึกว่า ได้ยินเสียงแป๊ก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 นึกว่าใครเรียกที่แท้เรียกลูกนี่เอง แม่เป็ดเรียกลูก โอเค ไม่กวนแล้วอยู่ในนั้นนะ อย่าพาลูกออกมานะ โอเคไหม